เตือนช่องนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องภูมิพาโชคคือเก่าค่ะ มื้อนี้ก็จะพามาข้ามฝั่งเด้อค่ะ ข้ามฝั่งต่างประเทศค่ะเลขลาวบวกฮานอยเด้อค่ะ กะเซียนเพิ่นไหมาแล้วค่ะ กะมาลุ้นกันเด้อค่ะงวดเมื่อกี้นี่เขาคักเขาแน่ค่ะ เอฟ ซี เขาทั้งลาวทั้งฮานอยทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะทั้งสามตัวค่ะ กะมารับชมกันเลยค่ะก่อนสิไปรับชมกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะเพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ตอนนี้เซียนเพิ่นก็ให้มาแล้วค่ะ กะมารับชมกันค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ ในส่วนของตัวเลขเซียนเพิ่นก็ให้มาแล้วค่ะ มาชมกันเลยค่ะ นี่เด้อค่ะ วันที่สิบสองกันยาสองห้าหกห้าก็คือมื้อนี้ล่ะค่ะตอนเย็น เย็นนี้ก็คือแรงนี่ล่ะค่ะ เลขลาวบวกฮานอยเซียนนิรนามเด้อค่ะเพื่อนให้วิ่งลูดที่สองกับหกเด้อค่ะ เลขสามตัวก็จะมีสี่ชุดเด้อค่ะก็จะมีสองหกห้า เก้าสองศูนย์แล้วก็เก้าหกสองเจ็ดหกสี่ เลขสองตัวก็จะมีสองศูนย์สองสี่สองหกสองเจ็ดค่ะ แล้วก็หกศูนย์หกสี่หกห้าหกเก้าเด้อค่ะ กะ ท่านใด เอฟ ซี ท่านใดที่เขามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะกดติดตามค่ะ ในส่วนของตัวเลขเพิ่นเพิ่นก็ให้วิ่งที่สองกับหกนะคะ ตัวเน้นเพิ่นให้ที่สองเก้าสองศูนย์นะคะกับสองศูนย์ กะ ใช้วินิจวิจารณญาณในการรับชมนะคะ หาให้เป็นแนวทางนะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านค่ะ แต่ว่างวดเมื่อกี้นี่เพิ่นให้มากก็ถือคักถือแน่ค่ะ เอฟ ซี ถึกทั้งบนทั้งล่างค่ะ ถึกทั้งฮานอยทั้งลาวเลยค่ะ กะ แน่นอนอยู่ค่ะ ในส่วนของตัวเลขของเพิ่นค่ะ สำหรับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เขามารับชมแล้วกะขอให้มีโชคมีชัยในส่วนของตัวเลขที่เขามารับชมนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ กะจะมีข่าวสารดีๆมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมคือเก่าล่ะค่ะในส่วนของตัวเลขเซียนนิรนาม ค่ะ วิ่งลูดที่สองกับหกด้วยค่ะ เลขสามตัวก็จะมีสองหกห้าเก้าสองศูนย์เก้าหกสองเจ็ดหกสี่แล้วก็สองตัวเพื่อเน้นให้ที่สองศูนย์ด้วยค่ะ ก็เบิ่งกันไว้ดีๆค่ะอย่าพลาดด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ในส่วนของตัวเลขเพิ่นนะคะ เลขลาวเด้อค่ะลาวบวกฮานอยค่ะ สำหรับผู้ใดที่มักเลขอันใดก็ลองไปหาเสี่ยงเบิ่งค่ะ แอดก็หายเป็นแนวทางค่ะ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ด้วยค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่กดอยู่แล้วหรือว่าแชร์อยู่แล้วก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ แอดก็จะนำเสนอข่าวสารดีๆ ตัวเลขดีๆตัวเลขเน้นๆของแต่ละเซียนมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมคือเก่าล่ะค่ะ เบลเบลเบล จะเปิดเพลง เนี่ยค่ะ ในส่วนของตัวเลขค่ะ กะฝากฝาก เอฟ ซี เนี่ยเด้อค่ะ แต่ว่าแอดก็ขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีชัยในส่วนของตัวเลขนะคะที่เขามารับชมของเซียนนิรนามค่ะ แอดก็หาข่าวสารดีๆมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมคือเก่าค่ะ ในส่วนของตัวเลขที่เพิ่นเน้นให้มาแล้วค่ะ งวดเมื่อกี้กะ ยอมรับเลยว่าเพิ่นแน่นอนอยู่ค่ะเพิ่นเพิ่นให้มานี่เขาทั้งบนทั้งล่างเลขลาวเลขฮานอย เลขวิ่งเลขหยังของน้องภูมิกับเขาค่ะเดี๋ยวจะตามน้องภูมิให้อีกเช่นเดิมเด้อค่ะ กะ บ่มีหยังหลายค่ะคลิปนี้กะ เอาเลขมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้รับชมค่ะ
เอาติดน้องกินเราไป เอาภูมิอย่าทิ้งน้อง
เนี่ยค่ะ
สื่อเขาเดี๋ยวภูมิน้องภูมิไม่เอาทิ้งนะคะ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยค่ะ ในส่วนของตัวเลขเพิ่นค่ะ ถ้าเลขเขาเย็นนี่กะก็จะตามให้คือเก่าล่ะค่ะ เอฟ ซี ก็จะตามให้คือเก่าค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดกับบ่มีหยังหลายค่ะ ฝากกันไว้เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะพ้อกันในคลิปต่อๆไปค่ะ